โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่เกม Harvest Town นะครับ ช่วงนี้เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีนะ ไม่สบายบ่อยมากๆเลย นะครับผม โอเคนะวันนี้เราก็จะทำ quest นะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มันก็คงมีคำถามใช่ไหมว่า เอ๊ะ พี่ทำไมพี่ไม่ทำแล้วก็ตัดออกอะไรเงี้ย แล้วแบบ ทำมาเยอะๆแล้วก็ตัด quest ออกอะไรเงี้ย แล้วทำไมพี่ต้องแบบค่อนข้าง real ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่พี่ทำช่องแรกๆนะ หลายๆคนอาจจะชินนะครับ หรือว่าแบบอาจจะพอสังเกตเห็นอะไรเงี้ย แต่บางคนก็ไม่ได้สังเกตเนาะ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันตรงนี้ก่อนไปเริ่มทำอะไรสักอย่างนิดนึงเนาะ นะครับ โอเค เรามาพูดกันก่อนว่าทำไมนะครับ พี่ถึงชอบทำคลิปที่มันค่อนข้างเรียวนะครับ ไม่แบบตัดแต่งเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆช่องเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้เนาะเขาอาจจะแบบโอ้ย ตัดเยอะหน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ หนักๆหน่อยใช่ไหม แต่ว่าทำไมพี่ถึงชอบสไตล์นี้ใช่ไหมเพราะว่า จำกันได้ไหมว่า อันนี้มันฝรั่ง5ลูกเหรอ อันนี้มีมันจะมี เอาไปให้ก่อนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ความตั้งใจแรกๆในการทำช่องอะนะถ้าใครเห็น ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเห็นคำอธิบายเกี่ยวกับช่องแต่แรกๆเนี่ยจะจำได้ว่าพี่เนี่ยอยากจะทำช่องที่มันค่อนข้างเรียวนะครับแล้วก็แบบ คือมีอะไรก็อยากให้ เห็นหมดอ่ะ เขาเรียกว่าไง ให้มันเป็นความเป็นจริงมากไม่ต้องแบบมาเฟกหรือว่ามาตัด ต่ออะไรเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็คืออยากให้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะ นะครับเจออย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็มันก็จะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่องได้ไหม เนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเสียงรถวิ่งผ่านเข้ามาอะไรเนี่ย คือมันเป็นปัญหาจริงๆนะครับสำหรับคนที่อัดคลิปเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าอ๋อจริงๆแล้วเวลาอัดคลิปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดก็คือมันจะเจอแน่นอนครับปัญหากับการ อัดคลิปก็จะมีเสียงไก่บ้างนะครับบ้านใครเลี้ยงไก่หรือข้างบ้านเลี้ยงไก่เนี่ยต่างจังหวัดนี่เจอประจำนะครับ เนี่ยก็จะมีเสียงคนพูดบ้างนะครับบางครั้งเนี่ยก็จะมีเสียงคนทำกับข้าวบ้างอ่ะเสียงตำพริกนะครับเสียงสากเสียงอะไรเงี้ยก็จะเยอะใช่ไหมก็คืออยากให้เห็นว่าอ๋อเนี่ยมันเรียวอย่างนี้นี่เองนะครับนี่คือความเรียวความเป็นจริงในการทำคลิปเนาะ อาจจะมองว่าเป็นเสน่ห์ก็ได้นะครับเป็นเสน่ห์ที่แบบอ๋อช่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็จะเรียวนะครับอ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป quest นี้นะ1 2 3 4 5อะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอก็จะเห็นอย่างนี้หมด หรืออาจจะมองในด้านความอคติก็ได้นะแบบเนี่ย เขาแม่งไม่โปรเลยว่ะไม่ professional เลยแบบอัดแล้วอาจจะมีเสียงลมบ้างเสียงเพลงที่ไม่สม่ำเสมอบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอ๋อนี่คือความเป็นจริงใช่ไหมเป็นความเป็นจริงแบบอ๋อ มันก็จะมีการตัดต่อที่มันไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรเงี้ยนะครับก็อย่างนี้ก็ได้นะถ้าจะมองอย่างนี้ก็ได้ก็ถูกอยู่นะครับก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ โอเคฮะเราเล่ามาแล้วพอสมควรนะกับเรื่องที่เราอยากจะเล่าอยากจะอธิบายอยากจะเล่าให้ฟังว่าอ๋อจริงๆเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่องก็ได้นั่นก็คือความเรียวนะครับ หรือว่า จะบอกว่ามัน ไม่ professional ก็ได้ไม่โปรอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะครับได้ทั้งนั้นโอเคนะครับวันนี้เนี่ยเราจะบุกเข้าไปในเหมืองโบราณนะครับเพื่อตรวจสอบนะแต่ว่าก่อนจะบุกเนี่ยเดี๋ยวเขาปลูก หอมหัวแดงไว้นิดนึงได้ไหมเพราะว่ามี quest นะครับที่ต้องใช้หอมหัวแดงเยอะเลยนะ ใช้เพียบเลยแล้วก็มันก็ตายเยอะมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ขุดปลูกทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าหอมหัวแดงเนี่ยโตค่อนข้างไวเนาะไม่ได้โตยากโตเย็นอะไร ขุดมันซะเลยนะฮะ แล้วก็มารดน้ำเอาเพราะไงแล้วก็รดน้ำ ได้ไวอยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันเนาะก็มีจักรยานบนนี้จักรยานไปไหนวะอ๋อนี่ไงจักรยานตามไม่เห็นโอเคฮะเขาให้เราไป เหมืองภูเขาโซนใต้นะครับมาเราไปกัน โอเคเรามาอยู่ในส่วนของเหมืองโบราณแล้ว บ้าลงก่อนใช่ไหม ไปเข้าไปกัน โอเคนะครับตรงนี้เนี่ย quest ไปลงเหมืองโบราณเนี่ยก็เสร็จแล้วเนาะตอนแรกก็งงๆมันให้ทำอะไรวะแต่จริงๆแล้วก็คือเรา ไปขุดนะครับขุดเหมืองอะขุดของอยู่ในเหมือง ไปขุดของอยู่ในเหมืองนะครับแล้วมันก็จะเสร็จ quest เองเลยนะก็งงๆกันนะว่าทำไมหวัดดีคุย NPC นะครับ คนนี้ก็ด้วยอ่ะคุยไว้ <laughs> นะ เราไปหาทอมใช่ไหมเขาให้เรามาหาทอมนะครับ นี่ไงทอม ฮัลโหลทอม monster จอมก่อกวนนะครับ อ่ะลองดูนี่หน่อยนะนี่คือแผ่นหนังแกะนะครับ นี่คุณเจอที่เหมืองเหรอนี่เป็นของโบราณวัตถุที่หายากมากเลยนะว่างั้น รอให้ฉันไขปริศนาให้ครบก่อนแล้วฉันค่อยบอกรายละเอียดให้กับคุณนะแต่ก่อนที่จะไขปริศนาสำเร็จเนี่ยฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยฉันสักหน่อยนะเรื่องอะไรเนี่ย ช่วงนี้ต้องการซ่อมแซมกำแพงโรงเรียนน่ะแต่ยังขาดวัสดุหินนะครับ พอจะรบกวนคุณช่วยรวบรวมหินให้หน่อยได้ไหมไม่มีปัญหาอยู่แล้วหินเราเยอะ โอ้โห240อันคุณพระทอม <laughs> โคตรเลยโหรบกวนคุณจังมันก็สมควรรบกวนอยู่หรอกท่านแผ่นหนังแกะใบนั้นน่ะฉันไขปริศนาไม่หมดเลยต้องการเวลาอีกหน่อย ใช่แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่ฉันคุยกับนายกกับเทศมนตรีไปคุยตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยฉันได้ยินเขาพูดว่าช่วงเนี้ยที่บริเวณริมทะเลตอนกลางคืนน่ะมักจะมีแมลงประหลาดๆโผล่ออกมาจำนวนมาก ฉันค่อนข้างเป็นห่วงความปลอดภัยของนายกเทศมนตรี พอจะรบกวนคุณไปจัดการพวกแมลงประหลาดพวกนั้นได้ไหมไม่มีปัญหาอยู่ละ นั้นดีรบกวนคุณหน่อยนะครับผมโอ้โห quest ยาวใช่ อันนี้เขาให้เราไปที่ริมทะเลใช่ไหม มี quest อะไรที่เสร็จไปแล้วบ้าง อันนี้ครูนี่ใช่ไหมอันนี้มีครูมีเด็กด้วยนะครับมาดูว่าเราจะเจอตัวอะไรนะบอกว่าขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อ๋อตอนกลางคืนด้วยนะครับมันถึงจะมีมอนปรากฏออกมาโอเคเก็บเปลือกหอยไปแล้วกัน เปลือกหอยก็ไม่ได้แพงด้วยนะ โอเคนะครับเรามา กำจัด monster ตาม quest แล้วนะก็รอมืดแหละนะครับขุดเหมืองจนมืดกันเลยทีเดียวก็จะเจอตัวดื้อ ตัวด้วงนะครับผมโอเค ได้อยู่แต่ว่ามันเยอะจริงๆนะตอนคืนเนี่ยเขาให้เราฆ่า10ตัวใช่ไหมก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเปลือกมันเนี่ยเอาไปทำพวกสปริงเกอร์ได้นะดูว่าจะมีกี่ตัวนะ10ตัวใช่ไหมนี่ฆ่าไป5นะครับเรา ฆ่าคืนเดียวได้ไหมนี่ก็เที่ยงคืนแล้ว ขุดเพลินนะครับโอเคครบพอดีโอ้โหอย่างเยอะว่ะ จริงๆเรามาสู้กับด้วงที่นี่ก็ได้นะเนี่ยคือไม่ต้องไปลงเหมืองเลยเนี่ย เพราะว่ามันเยอะนะหรือเป็นแค่เป็นมอน quest หรือเปล่าไม่รู้นะ เราได้เปลือกแข็งจากมันเพียบเลย โอเค10แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ยังมีอีกตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนก่อนเพราะว่าเที่ยงคืนแล้ว
No one's gonna worry and notice when I'm gone. No, they won't know I'm missing till they pull me out the mystic.
โอเคตอนเช้าแล้วนะมีเด็กมาส่งนี่เป็นผลไม้ป่าที่ฉันเก็บได้ในวันนี้นะครับพอดีว่าไปส่งไอ้นี่ไว้นะให้เป็นเหมือน ไอ้เนี่ยบัตรตั๋วหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเก็บโอเคได้มาพอสมควรฮะ บ้านหมูเสร็จแล้วไปซื้อหมูกันในส่วนของวันนี้เนาะ เพราะว่าตังมีเยอะอยู่ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยขุดชั้นหินนะครับชั้นทองแดงอ่ะขุดในเหมืองอ่ะจนไปถึงชั้นที่เป็นแร่เหล็กแล้วนะครับนี่เรามีปลาด้วยวันนี้เดี๋ยวขายของกันรัวๆเลย กระเป๋าเต็มโอ้กระเป๋าเต็มอย่างไว แป๊บหนึ่งนะขยายกระเป๋าแป๊บหนึ่ง ขยายจัดไปเลย2แถว โอ้โหกระเป๋านี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงนะแบบแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวหมดก็บ้าแล้ว โอเคสำเร็จ เพชรก็จะหมดด้วยนะ โอ้โหผลผลิตบานเลยครับ หอมแดงไง อย่างเยอะแล้วก็มีพวกชาใช่ไหมมันกระตุกกระตุกมันร้อนวะเนี่ย สวัสดีนายก แมลงประหลาดริมทะเลนะ เนี่ยพวกแมลงประหลาดถูกกำจัดหมดแล้วนะนายกเยี่ยมมากรบกวนคุณจังเลยนะไม่เป็นไรหรอกนายกเพราะว่าอยู่ด้วยกันต้องช่วยๆกันดูแลนะ ฮ่าไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆถึงมีแมลงแปลกๆโผล่ออกมาจำนวนมากและยังเป็นแมลงที่ไม่เคยเห็นอีกด้วยทำเอา ฉันกับใครก็ไม่รู้นะอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่กล้าออกจากบ้านหลัง2 ทุ่มเลยใช่ไหมแต่ว่าเมื่อคืนนี้ผมไปฆ่ามันตอนประมาณเที่ยงคืนนะคุณลุงต้องขอบคุณจริงๆนะหลังจากเนี้ยคงออกไปเก็บเปลือกหอยที่ริมทะเลตอนกลางคืนได้อันนี้น่าจะเป็นลูกเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ฉันเพิ่งเจอตอนตกปลาเมื่อสักครู่นี้เองเจ้าแมลงพวกนี้มาทำลายเรือที่จอดอยู่ริมทะเลจนพังหมดนะ ต้องการให้เราช่วยไหมคุณลุงถ้าซ่อมมันได้ก็จะดีมากๆแต่คุณคงทำไม่ไหวหรอกอ้าว งั้นเดี๋ยวฉันไปขอร้องสตีฟให้มาซ่อมดีกว่างั้นซ่อมแซมพวกนี้ปล่อยให้เป็นงานซ่อมแซมพวกนี้ใช่ไหมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนมีฝีมือเฉพาะทางดีกว่าอ้าว ทำไมลุงพูดอย่างนี้เนี่ย ว่าแต่เขาคงต้องใช้วัสดุจำนวนมากแน่ๆงั้นคุณไปหาไม้ไปให้เขาหน่อยเขาจะได้ซ่อมให้เร็วขึ้น ไหนบอกเราไม่เหมาะแต่ก็ให้เราไปไอ้นี่ปะให้เราไปหาไม้มาช่วยมันหน้าสักทีไหมเนี่ยลุง นะโรงงานปรุง อันนี้เป็นโรงงานน้ำผลไม้อัพเลเวลได้นะครับผม โอเคแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตัดไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว มันจะยาวนะฮะโอเคแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ